มาสด้าสอรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองสวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณณัฐพรมั่นคงด้วยนะครับ กับรถคันใหม่ป้ายแดง New Mazda 2 สี Extreme Blue สีใหม่ล่าสุดของ New Mazda 2 นะครับ โดยมีที่ปรึกษาการขายน้องไอติมดูแลบริการอย่างครบถ้วนครับ บรรยากาศในวันรับรถก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับ มีการอธิบายการใช้งานทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ และถึงขั้นตอนการส่งมอบ น้องไอติมได้เตรียมช่อดอกไม้ช่อใหญ่สีฟ้านะครับ เพื่อให้เข้ากับสีรถนะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าและครอบครัวด้วยนะครับ
อันที่จริงคือชอบเรื่องระบบความปลอดภัยค่ะ แล้วก็สีฟ้าชอบก็คือจริงๆแล้วเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วค่ะพอเห็นสีนี้ออกมาก็เลยแบบอยากได้ ประทับใจค่ะหมายถึงเซลล์ก็ดูแลดีแล้วก็ให้คำอธิบายดีค่ะแบบว่าจากที่แบบเป็นคนที่แบบขับรถไม่เป็นอะไรเงี้ยก็มีแบบช่วยสอนให้ด้วย
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่โชว์รูมมาสด้าสอรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับ